มาเร็วไปนิดนึง
อืม
มาเร็วไปนิดนึงร้านกำลังเปิด <laughs> รอร้านเปิดแล้วได้กาแฟดีกว่าไป เดินอ่ะ เต็งเอาอะไรมานะ เอา safe zone มาเหมือนเดิม
Safe Zone เรมอน อเมริคาโน่ Safe Zone ส้มเมื่อวัน
light ไปหน่อยนะ
มันเออ
อันนี้ เอ่ออะไรนะ brown sugar latte อ่า เนี่ยกล้องไม่โฟกัสนี่แน่ตกทีหนึ่งอ่ะ หอมๆนิดๆเนี่ยแหละ อร่อย
นะ
ไปเราไป animate ต่อดีกว่า เป็นลูกค้าคนแรกของร้านนี้เลย ไปเป็นลูกค้าคนแรกของร้าน maid ของร้าน animate ต่อ ไม่ใช่ร้าน maid <laughs> เอาเลย
ของเธอคืออะไร
ชาวว่าหมา
ชาวามาของเขาเป็นแซนด์วิช
เราออกมากินข้างนอกที่แปลว่าหน้าร้าน
เป็นแซนด์วิชที่แบบแซนด์วิชเต็มเต็มคำ หกสิบบาท
หกสิบ
แซนด์วิช
หน้ามันมีความในใจ <laughs> เป็นวิทย์
แซนด์วิช
ขอคำหนึ่ง อืม แต่วิท
เข้าใจปะ
<laughs> อืม
เป็นการรีวิวแซนด์วิชที่บอกว่ามันคือแซนด์วิช
อร่อยดี ได้แค่อร่อยดีด้วยนะ <laughs> นี่ดีกว่า ที่นั่ง โหกินไกลมากเลย กินตรงข้ามร้าน เนี่ย ร้านอยู่ข้างหลัง
มันอยากจะเข้า animate แล้วมันยังนั่งของกินเข้าไม่ได้
ใช่ ตอนนี้เนี่ย คือชาวามา มันก็เหมือนฮอทดอกแหละชาวามา แล้วเลือก spicy มาซะด้วย นี่พริกมีสีพริกจัดไป อืม อืม อร่อยเผ็ด อ่าเผ็ดใช้ได้อันนี้ Beef belly ก็เนื้อสามชั้นอะ <laughs> ก็น่าจะเป็นแบบ อะไรนะ brisket ป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ผัดเผ็ด
อืม ใช้ได้หวานหวานค่อนข้างหวาน เผ็ดๆนิดหน่อย แปดสิบห้า ถูกดีไปกินดีกว่า เราไปสายสีน้ำเงิน ยี่สิบนาทีเปล่า
ไม่รู้แต่แบบว่า ลองเก่งในสถานีรถไฟด้วยนะ
ใช่ วันนี้อากาศร้อนกว่าปกติ ไป แหมไม่ใช้ก็บอกดีๆก็ได้ ถ้าพี่จะลากโทรศัพท์ขนาดนี้นะ ไม่พี่เลยละน้องเลย <laughs> ไป โดนลากออกมา ไม่ผมอยากอยู่บ้านผมจะไปเล่นโดบอก <laughs> เป็นอะไรพี่ <laughs> แล้วกูมาเที่ยวทำไมจะไปเล่นโรบอกอยู่บ้าน อันนี้มีคนมาทำพิธีเยอะจัง สบายเลยมั้ย ไป เรียบร้อย ร้อน
ร้อนมาก
ไป อืม
เพราะมันมีสองฝั่งเลย
ใช่ ฮะ ฮะ
ฮะ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น <laughs> ปูชาปูชา อยู่นู่น
ร้านที่คนเยอะๆอ่ะ
<laughs> เป็นเล่นไปก็เรื่องจริง <laughs> ใช่ นี่ไง อันไหนถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กว่าแยกไม่ออก
หนูแยกไม่ออกจริงดิโอ้โห
อ๋อ ไม่นี่
ไปเดียวกัน
<laughs> อ๋อโอเค
เดี๋ยวต้องไปหยิบตะเกียบ
นี่ไง อ่าลุย
งูฉก
<laughs> อ่ะ
กินด้วยกันได้นะ ส่งไปให้แม่
กิน อ่ะให้กินก่อน พะโล้หวาน ภาษาเอง <laughs> นี่ครับผม แล้วเพื่อนร่วมทางเพิ่มสองคน <laughs> ทริปนี้ <laughs> เอ อ่ะ เรียบร้อย ตกคนละร้อย เป็ดย่าง
ไม่เห็นจะร้อนเลย
โดนแดด โดนแดดแล้วมันเปลี่ยนสีไง <laughs> อ่ะ อร่อยดีครับร้านนี้ เนาะร้านคนโคตรเยอะ มันชิบหาย <laughs> เป็นไงได้มากินแล้ว
มัน มันที่เหี้ย
มันมีเมนูดักก็คือเมนูที่เป็นชิ้นเล็กๆกับเมนูที่เป็นหมูสามชั้นทั้งชิ้นวางไว้ไอชิ้นเล็กๆอะอย่างมันเลย
ไอ้ที่เล็กๆโคตรมัน
อืม เป็นหมูหวานนะใช่ป่ะเป็นพะโล้หวาน
หมูพะโล้หวาน
เออ ก็โอเคได้มากินละไปลุยกันเลยดีกว่า ได้เวลากลับสถานีมุ่งสู่ทางของเรา Let's go ถอดเสื้อแล้ว รู้ว่าแดดมันแรงแต่ร้อน <laughs> ไป
กูยอมแดด
โอเค เนี่ยซอยข้างหน้าเลย <laughs> ซาร่า มันเทาไม่แสบร้อน
ขอตอนนี้แสบร้อน
อะไรแสบร้อนแดดร้อนชิบเป้ง อ่ะ ก่อนจะไป ชิบูย่าสโตร์เราไปกินชานมกันก่อนดีกว่า ทานเดินอีกทีก็คือสีเขียว แต่แดดมันร้อน ลบรถดีกว่า
แดดร้อนเกิน
ต้องไปอีกครับ ตรงนี้มันไม่ได้ลึกมาก ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่า
เป็นบล็อก
ซอยยุบ เป็นบล็อกซอยที่
มีโอเดด้วย
หนีมึงไม่เคยพ้นเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวซ้ายข้างหน้า
เข้าโอเด
เอาดิ
มองบล็อก
นี่ไง นอ <laughs> ไป นี่สองศูนย์สองสอง Taiwan Milk Tea Festival Champion จัดไป นี่ไง Champion Milk Tea เราเอาอันนี้แหละ
ก็ อย่างละแก้วไปเลยเนาะ
ได้
อืม
เอาไซส์ M ก็พอกินไม่ไหว
อืมอืมอืม เป็นแบบ ห้าไพส์ ห้าพิสไอห้าแข็งห้าก้อน
อืมถึงห้าก้อน
กับ perfect ice
อ้าว
อะไรหรอ
ไม่รู้ทางขึ้นมั้ง
เอาเป็น perfect หมดเลยเนาะ perfect sugar กับ
ใช่
perfect ice
ใช่ ตึ๊ด
แยมแล้วก็เป็น สักอย่าง
ไป
เออสลับกัน
อ๋อหลอดสลับกัน ขึ้นไปข้างบน นั่งพักแป๊บนึงก่อน
ได้
เป็นไงจ๊ะ
หอมมาก
ใช่ อันนี้เป็นชาแดงนะ
หอมมาก
อืม
หอมแบบ หอม แบบกินอยู่ในคอ กินแบบกินอยู่ในคอ
<laughs> เออ อันนี้ตัวแชมเปี้ยน ตัวที่ได้รางวัลเป็น Best of Milk Tea
แล้วแบบว่า
สองพันยี่สิบสอง
มันเป็นอีข้างบนมันเป็นครีมนมหรือครีมชีส
เอ่อ น่าจะเป็นครีม มันบอกว่าครีมสักอย่าง
เออ
มันบอกเป็นครีม
แต่มันนัวมาก
อืม อืมอืม ต่อมาอันนี้ โกลเด้น ฮงฮง อืม อืม โอ้ ชาสุดหัวใจมาก
อืม
มีวุ้นด้วยอันนี้ไม่ใช่โบบา มีวุ้นเขียวๆคุ้มแต่การมามาก เพราะว่า
แล้วคนไม่มี
อืม อันนี้อยู่อยู่อยู่ดูนานเนาะ ขึ้นไว้ก่อนว่าแบบอยู่ดูนานเราก็จะไปที่ Shibuya Store ต่อซึ่งอยู่ข้างๆกัน ประมาณสองซอยเนาะอันนี้นั่งพักก่อนเพราะว่าอากาศอยู่ข้างนอก สามสิบสี่องศา อยู่อยู่ไต้หวันยังให้อยู่มันอยู่ไทย เดินทางต่อ ไปคุณนายเขาดูไป เข้าไปช่วยเลือกดีกว่า เราจะไปแย่งเราจะไปแย่งคนที่ Ximen กินทำไมเนี่ยเมื่อเราก็มีตัว
เราไม่เราเจอตรงนี้
ที่สามารถหยิบได้เลยไปจัดไป
หยิบไว้
มันไม่หมดเลยเหรอ
หมดแล้วแต่ไม่มีที่ทิ้ง
ก็จริงขยะมันมีเลย ระวังเปื้อนเสื้อ
อืม
อร่อย อร่อยก็แต่เวลาเข้าถุง
โดนัทน้ำตาล ที่กรอบมาก
ที่ อืม น้ำตาลกรอบเหรอ
โดนัทอะกรอบ
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นโดนัทที่ทอดระดับ
โคตรกรอบ
แป้งคือแบบว่าเป็นแป้งเหมือนทอดทอดเลยอ่ะ อ่ะ โอ้ อืม กรอบชิบหาย อืม หน้าเป็นไอซิ่งแต่ข้างล่างก็มีน้ำตาลเป็นก้อนด้วย ก็คือได้ทั้งสองแบบคนที่ชอบไอซิ่งและคนที่ชอบน้ำตาล อืม กรอบระดับที่กินในสถานีรถไฟก็จะโดนด่า <laughs> แต่ปะเราเดินไปสถานีรถไฟดีกว่า เพราะอยู่ข้างหน้าเรา จะได้ ไม่ร้อนด้วยแถวนี้ ปะ ถ้าจะอันนี้แหละ พอดีว่ามีงานอยู่นี่ก็เลยอยากมา งานคับปู
ในพี่เราก็
เพิ่งไปมาเมื่อวานวันก่อน <laughs> ไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานด้วย โอ้
ไม่มี
เริ่มต้นไม่ถูกเลย
นี่งานมีป้ายงานอยู่
Best Sleeping นี่ปะ
เออ
ตั้งแต่แถวเข้า
น่าจะต้องรอต่อแถวเข้า หรือเปล่า
ลองส่องดูก่อนว่ายังไง
ไม่ใช่
อ๋อนี่งานทอย
อ๋อ
อ่ะ ของเราน่าจะอยู่ฝั่งนั้น
แปลกแม่งแบบ มันมีทุกอย่างอ่ะ
อารมณ์เหมือนศูนย์จัดรวม exhibition โดยใช้โดยใช้อาคารเก่า เจ๋งดีว่ะ จริงๆบ้านเราก็ทำได้นะ
แต่ว่าเราแม่งไม่ทำ
เออบ้านเราอาจจะมองว่ามันสิ้นเปลืองเงี้ยทุบทำใหม่ดีกว่า
ไม่ถ้าบ้านเราทำอ่ะอีพวก รับจัดงานอ่ะ
อ่า
มันจะเจ๊ง มันจะไม่มีงานทำโอ้โหเย็ดเฮ้
<laughs> นี่ก็อีกงานหนึ่ง โอ้ ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้
จะเรียกแกแววหรือจะเรียกว่ากูไม่รู้เรื่องดีวะ บุ๊คคาเฟ่
ทางนี้
ใช่ อาคารมันจัดอยู่ไหนอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาทางเข้างานก่อน ตอนนี้หลงละ
แย่งเนาะ
หึ
แต่แย่งเนาะ
โอเค <laughs>
เจอสแตมป์อ่ะ
สแตมป์ เออเป็น เป็นบูธเล็กๆที่ของเยอะ อืม เท่าไหร่
สี่สี่เก้า
อืม อืมอืม
เหมือนกัน
สี่สิบเก้าใช่ไหม
那个大小就是我这手。吓我一大跳，因为在下面有价钱。那我去那个那边，然后
ตัดตัดกล้องก่อนดีกว่า ซื้อของ Sorry. ตะดา เอาเต็นเลือกลายหมอนนะ เขาเลือกลายพ่อค้า อะไรเดียวกันนี่ <laughs> ป่ะ ไปตึกนั่นกันเถอะไซเทนกันเถอะจะได้ ไปเสียเวลาอยู่นู่นต่ออยู่นี่คนเยอะมาก ประมาณนี้แล้วกันบรรยากาศที่นี่ เจ๋งดีมันคือโรงงานเก่า แล้วก็มาทำเป็นแบบนิทรรศการอีเวนต์ เพราะว่าอยู่นี่แบบนิทรรศการแบบชนกันประมาณแบบ เป็นสิบงานสิบงานได้คนเยอะมาก อารมณ์แบบมาทีเดียวก็คือครบจบในที่เดียว ไป ไปไซเทนกันอยู่ใกล้ๆกันเองไป
โมโตโรล่า
โอ้ย เย็นจัง
แค่โมโตโรล่ามีแผ่นโฟนด้วย
เป็นตึกเทค เยียวมริง ประมาท ไป มีของกินนิดหน่อย ลองเดินหาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง